สวัสดีจ้า จะให้ดูห้องน้ำข้างบน ทำเยอะมาก เริ่มเลย
อ่างน้ำก่อนอ่างน้ำก่อน
นี่ค่ะ สวยไหมคะ มันก็ไม่ต้องเปิดนะคะ ก็ น้ำมาบี้ยังไม่ได้เอา
สามารถเปิดน้ำได้นะคะสามารถเปิดน้ำได้ถูกแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็จะมาดูส้วมไหนลองนั่งซินั่งซินั่งซิ
นี่ บัว
นี่ค่ะนั่งได้นะคะแต่น้องก็เล็กอยู่ มาอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวค่ะ
และนี่ล่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นสามารถปิดฝาสามารถปรับได้
สีสวยมากค่ะ
ใช่
และพื้นค่ะดูแด่ๆพื้นดีไซน์ที่สวยมาก
โอ้โห สวยเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
นี่ก็มีสติกเกอร์ปลา
มา บ๊ายบาย